เลยอะรู้แค่นั้น
ก็ถ้าไม่มีคนเล่นก็ไม่อยากลงหรอก
เฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บเอ้าทำไมเพื่อนกูตายล่ะ หาย ตายไปดิเฮียกูเล็งหัวมึงไง
จำได้ว่าเด็กแบบต่อเนื่องเว้ย10 วิ10 วิ
เฮียอะไรวะ
โทรศัพท์ปลอมด้วยนะเฮียโทรศัพท์ในเกมเหรอคนหา
ดราก้อนด็อกมาเขาบอกว่ามัน performance มันยังไม่ค่อยดีกูเลยแบบรอไปก่อน อุตส่าห์ไม่ยอมดูพี่เอเลยนะ ไม่อยากดูในเรื่องเดี๋ยวโดน spoil
ตายซะสองคน นี่ไงแล้วกูเซียนมาก นี่ไง น้อง
เกิดแล้วบอกว่าเกิดแล้วแหละเอ้ยแล้วมันวิ่งมาทางนี้ใช่หรือเปล่าอ๋อ
แล้วกูพีคนี่ไง3ตัว เก็บเอ็ดหรือไม่เหลือ2ด้วยได้อยู่อ่ะสำหรับกูแล้วเฮ้ยข้างบนเหรอวะ
สำหรับกูแล้ว
เสร็จแล้วกูลา
กูโหดจัง
เจอปะ
ยังไม่เจอ
กูเกมกูรู้สึกว่าเรนโบว์สนุกกว่าวาโลแบบเห็นอ่ะ
ไปย้ายไปเรนโบว์ดีกว่า
ไปเรนโบว์
รออยู่ก็รออยู่เพื่อนกูไม่ได้ตะกี้อ่ะกูรออยู่ไอ้เหี้ยกูเกือบได้เอ็ดไอ้เหี้ยมึงลาดกู
เกมมีไม่ครบทุกคนในสัตว์
กูได้4ตัวไอ้เจมันลาดกูอ่ะเอ้ย
แต่กูรู้สึกว่าไอ้เรนโบว์นี่เล่นยากกว่านั้นนะ
เออเล่นโคตรยากเลย